หนูชื่อเด็กหญิงนัชชา ศรีเธาวันนี้หนูจะมาทำข้าวผัดกุ้งค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ มีกระเทียมหอมหัวใหญ่ ต้นหอม แครอท ซอสปรุงรส น้ำมัน รสดี ไข่ไก่1ฟอง ข้าว และกุ้งค่ะ น้ำตาลค่ะ และผักสำหรับตกแต่งจานค่ะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เราให้น้ำมันพืชร้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่กระเทียมกับหอมหัวใหญ่ลงไปผัดให้หอมนะคะ ต่อไปตามด้วยกุ้งนะคะ ใส่เลยนะ ต่อไปนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ แต่ไม่ถึงกับสุกมากนะคะ ต่อไปตามด้วยข้าวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยใส่ผักนะคะ ต่อไปตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยรสดีเล็กน้อยค่ะ และน้ำตาลนะคะ1ช้อน ครึ่งช้อนค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมจัดแต่งจานได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาจัดแต่งจานกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ จัดจานพร้อมรับประทานต่อไปเราจะไปชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ตอนนี้ถึงช่วงการชิมนะคะ วันนี้ให้พี่เตยมาชิมให้ค่ะ
ค่ะชิมเลยนะคะ รสชาติก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่ามันหวานไปนิดนึงควรปรับปรุงไม่ต้องใส่น้ำตาลมากก็โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำติชมเดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงค่ะ สำหรับวันนี้จบรายการจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ